สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะพาไปหาหมัดสายฟ้า มา ขั้นแรกเราต้องเริ่มก่อนไหนก็ได้ครับเพราะหมัดสายฟ้าจะอยู่ เกาะท้องฟ้าชั้นล่างสุด โอเค ไปกันเลย บินไป มาถึงเกาะท้องฟ้าแล้วนะฮะ NPC ตัวที่ขายจะอยู่ตรงนี้นะฮะ อยู่โขดหินด้านหลัง โอ้ยตกน้ำนี่พอมาถึงตรงนี้โขดหินตรงนี้ นี่เราจะเจอ NPC อยู่ตรงด้านหลังเกาะ แล้วเราก็กด ซื้อเข้าไป พูดคุย หมัดสายฟ้าจะอยู่ 750,000 มั้งครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะผมซื้อไปแล้วรอบหนึ่งมันได้ถาวรนะ เราเปลี่ยนเล่นได้เรื่อยๆนะ ไปใช้หมัดสายฟ้ากันเหรอ ลองเทสกับมอนสักตัว มาแล้ว ต่อยต่อยต่อย <laughs> เบาจังวะ ไม่ได้อัพ stat ไว้นะฮะ ก็จะประมาณนี้เอฟเฟกต์ โอ้ยิ่งเราฆ่ามอนเวลเยอะนะฮะ EXP เราก็จะได้เยอะตามไป เดี๋ยวให้ได้สัก skill แล้วกัน 50 ประมาณนี้ 35 แล้ว 5 เวลได้ลอง skill หนึ่งแล้ว หนึ่งเวล โอเค เราได้ skill แล้ว นี่เป็นการตัว Z จะเป็นการ กระโดดต่อยแล้วมีสายฟ้าออกมา ครับผมก็จบแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ